ชนบทเมืองไหม เที่ยวไปภูระงำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหัน ดูตะวันหนองกองแก้ว ยูทูบ Konluk lamchee แชนแนล ภูมิใจเสนอ ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ชาวอีสาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยูทูบช่อง Konluk lamchee ในส่วนของคลิปนี้ Konluk lamchee นำพาทุกท่าน พี่น้องแฟนคลับ FC พี่น้องเกษตรกร มาเยี่ยมชมในส่วนของข้าวนอกฤดูกาลและหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่สำคัญยิ่งต่อคนเราทั่วโลกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ข้าวจัดอยู่ในหมวดหมู่อาหารหลักที่เราทุกคนได้บริโภค ซึ่งใช้ในการชุบเลี้ยงชีวิตคนเฮามายาวนานแสนนาน ทุกชีวิตของคนเราเติบโตมาได้ก็เพราะข้าวนะครับพี่น้อง ในส่วนของคลิปนี้ผม Konluk lamchee ขอนำพาทุกท่านพี่น้องเกษตรกรมาชมต้นข้าวนอกฤดูกาลและหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยว ซึ่งโดยหลานอาจารย์แจ็คนะครับ ซึ่งเพิ่นดูแลในเรื่องวิจัยวิเคราะห์สายพันธุ์ข้าวโดยตรงนะครับ ก็ได้นำเมล็ดข้าวมาหยอดไว้เพื่อทดลองดูว่าจะได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับ ข้าวซึ่งที่นำมาทดลองหยอดจะเป็นประเภทข้าวไร่ เป็นข้าวจ้าวพันธุ์ดอกพยอม เริ่มหยอดไว้เลาะๆคูสระนะครับ ตามข้างๆสระนี่นะครับ ประมาณต้นๆเดือนมกราปีนี้แหละ ปี พ.ศ. 2564 นี่แหละครับ พี่น้องป้องปายท่านผู้ชมนะครับ หลังจากหยอดไว้นะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้เดิมทีจะเป็นข้าวที่รับมาจากสำนักงานเกษตร ช่วงสมัยพายุเกประมาณปี พ.ศ. 2532 เป็นข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เกษตรกรนิยมปลูกไว้กินแล้วก็บริโภคกันนะครับ ลักษณะโดยทั่วไป ซึ่งลักษณะของใบและต้นมีสีเขียวเข้ม มีขนที่ใบ กาบใบ ปล้องมีสีเขียวเข้ม ตั้งตรงรูปทรงกอตั้ง แตกกอดี แต่ส่วนของรากยึดติดกับหน้าดินได้ดี ความสูงของต้นประมาณ 140 ถึง 150 เซนติเมตร ลักษณะของรวงเรียวยาว ข้อรวงยาว นี่แหละครับพี่น้องป้องปายนะครับ อาจารย์แจ็คแล้วก็จะปลูกไว้นะครับ เพื่อเป็นข้าวสาธิตนะครับ นอกและหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ไว้ตามขอบคูสระนะครับ ไปถึงพุ้นแหละครับพี่น้องป้องปาย อาจารย์แจ็คแล้วก็หยอดไว้เลาะคูสระมานี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ต่อจากนั้นจะเป็นในส่วนของเงินต้นผักไอ้คันจองเด้อครับพี่น้อง ที่ว่าหลานพานโอเราย้ายไว้ แต่ก็พอได้เก็บอยู่เก็บกิน <laughs> นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องป้องปาย เอาบัดนี้มาว่าเรื่องข้าวต่อนะครับ เมื่อกี้เว้าถึงในส่วนของเมล็ดข้าวของข้าวพันธุ์ดอกพะยอมนะครับ จะมีลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือกเม็ดข้าวมีสีเหลืองคล้ายๆเฟียงหรือว่าฟางแห้งนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณที่ 4 เดือนหลังจากการปลูก ช่วงที่เหมาะที่สุดก็คือช่วงปลูกในฤดูหรือว่าหน้าฝนนะครับ นี่บ่ให้พี่น้องเห็นบ่ ต้นงาม อันนี้ข้าวจากการหยอดนะครับพี่น้อง ก็หยอดไว้ประมาณ 6-7 เม็ดนี่แหละครับ หยอดเป็นทิวงามเลย อันนี้ก็ป่าผักคันจอง <laughs> ปลูกแซมกันไปพี่น้อง ได้สำนักปฏิบัติธรรม <laughs> เพลงบทสวดนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องป้องปาย พี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่คือลักษณะของต้นข้าวจ้าวพันธุ์ดอกพะยอมนะครับ ที่อาจารย์แก๊กนะครับ ลาวมาหยอดไว้ข้างคูสระนะครับ ก็เป็นแถวเป็นทิวงามนะครับ หยอดโดยที่ว่าบ่ได้ใส่ใจดูแลหรอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นการหยอดเบิ่งซื่อๆว่าอยู่ใกล้น้ำนะครับ ที่จริงแล้วข้าวพันธุ์นี้จะเป็นข้าวไร่นะครับ หยอดในส่วนของอยู่ที่โคกที่ป่าที่ดอนพุ้นล่ะพี่น้องนะครับ แต่อาจารย์แก๊กลาวทดลองหยอดนำมันหล่อคูสระน้ำบ้านเจ้าของไปซื่อๆนะครับ หลุมหนึ่งก็หยอดอยู่ประมาณ 5 6 7 เมล็ดนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็แตกกอขึ้นได้ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม สภาพดินที่เหมาะต่อการปลูกนะครับ สามารถปลูกได้ในดินร่วนซุยปนทราย หรือว่าดินลูกรัง หรือว่าปลูกในดินที่อยู่พื้นที่สูง บ่ต้องการน้ำหลายนะครับ สำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับ ส่วนดีของข้าวไร่พันธุ์ดอกพะยอมนะครับ สามารถให้ผลผลิตสูง เกี่ยวง่าย มีความทนทานต่อโรคและแมลงต่างๆได้ดีนะครับ ทนต่อสภาพการขาดน้ำ สามารถยืนต้นอยู่รอดได้ประมาณ 1 เดือน ขณะช่วงที่บ่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงนะครับ พี่น้องป้องปาย ในส่วนของเวลาเฮาหุงนะครับ ข้าวสารดอกพะยอมเนี่ยนะครับ เวลาเฮาหุงมีรสชาติอร่อยนะครับ มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมคล้ายข้าวจ้าวมะลิ แต่ถ้าว่าหุงบ่ขึ้นหม้อปานใดนะครับ ความอ่อนนุ่มเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ระดับปานกลางนะครับ ก็บ่ถึงกับที่ว่านุ่มคือข้าวจ้าวดอกมะลิประมาณนั้นนะนะครับ พี่น้องป้องปาย นี่คือต้นข้าวนะครับ ที่เริ่มหยอดนอกฤดูกาลและก็หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับพี่น้องนะครับ โดยการหยอดหลุมหนึ่งก็ประมาณ 5 6 7 เมล็ดนี่นะครับ แต่ว่าหยอดขึ้นแล้วก็บ่ได้ใส่ใจดูแล เพราะว่าให้เป็นการทดลองธรรมชาติ เพราะว่าต้นข้าวจะอยู่ใกล้น้ำอยู่ในสระนะครับ นี่ครับ Konluk lamcheeก็มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นข้าวหลังและก็นอกฤดูกาลนะครับ เป็นข้าวจ้าวพันธุ์สายพันธุ์ดอกพะยอมนะครับ พี่น้องป้องปาย ก็ Konluk lamcheeพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาแยงเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ Konluk lamchee ก็ขอนำพาพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมแฟนคลับ FC มาเยี่ยมชมข้าวหยอดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวไฮ่ข้าวจ้าวพันธุ์ดอกพยอมนะครับ ที่หยอดไว้อยู่ข้างริมสระนะครับ ก็พามาเบิ่งก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์อยู่พี่น้อง หยอดแล้วก็ขึ้นต้นมาก็บ่ได้ใส่ใจดูแลรักษานะครับ เพราะว่าก็อาศัยน้ำอยู่ในคูสระอยู่ในสระนี่แหละครับพี่น้องให้เขาดูดกินนะครับ ที่จริงเราจะเป็นข้าวไร่ข้าวไฮ่นะครับพี่น้องเนี่ย Konluk lamchee ฝ้ายจับให้พี่น้องปองปายเบิ่งเนี่ยนะครับ ก็5 6 7เมล็ดต่อหลุมนะครับหยอดเป็นข้าวหยอดนะครับพี่น้อง ซึ่งที่จริงข้าวดอกพยอมนะครับก็เป็นข้าวไร่นะครับเหมาะอยู่กับไร่ที่ราบดินล้วนซุยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่อันนี้ก็เอามาสาธิตนะครับ อาจารย์แจกละมาหยอดสาธิตไว้อยู่ข้างริมสระบ้านเจ้าของนี่แหละนะครับ ว่าจะเป็นจังไดหลังจากขุดหลุมแล้วหยอดทิ้งไว้นะครับ อันนี้ประมาณปลูกไว้ก็อยู่ประมาณช่วงต้นๆเดือนมกราคม ปี 2564 นี่แหละครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ Konluk lamchee ฝ้ายนะครับฝ้ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์โดยประมาณ <laughs> นะพี่น้องเนาะเป็นการทดลองนะครับของอาจารย์แจกเล่านะครับเราดูแลเขาในเรื่องของสายพันธุ์ข้าวนะครับข้าวเหนียวข้าวจ้าว <laughs> Konluk lamchee กับพาพี่พาน้องท่านผู้ชมแฟนคลับ FC มาเลาะเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลิตผลทางการเกษตรนะครับข้าวก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ว่าอยู่คู่กับคนเฮานะครับเฮาสามารถบริโภคนะครับกินมาจากรุ่นตะพูนแต่ละนะครับแต่ยุคดึกดำบรรพ์หมดแล้วพี่น้อง เกิดออกมาก็ได้กินข้าวโลดจังซี่เนาะ <laughs> Konluk lamchee กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศข้าวหยอดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวไฮ่สายพันธุ์ดอกพยอมนะครับ เป็นข้าวจ้าวนะครับ รายละเอียดก็ตาม Konluk lamchee เว้าคร่าวๆให้พี่น้องได้ติดตามรับชมรับฟังกัน จากต้นคลิปล่ะครับ พี่น้องป้องปายนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นผักขั้นจอง <laughs> หลานพานวัวแล้วก็ไม่หยอดปลูกไว้ในข้างคูสระนะครับบ่อึดผักอยู่ผักกินดอกครับพี่น้องป้องปายหลายโพดผักอะนะครับบ่ได้ซื้อได้หาเว้นแต่จากว่าอยากผักอื่นนี่คือต้นข้าวสายพันธุ์ดอกพยอมนะครับ เป็นข้าวจ้าว ที่นำมาหยอดไว้นอกฤดูกาลและก็หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องลักษณะของต้นข้าวดอกพะยอมนะครับ ที่อาจารย์แก๊กลาวหยอดไว้ประมาณ 7-8 เมล็ดต่อหลุมต่อขุมนะครับ นี่นะครับ ก็แตกกอขึ้นมา ตามที่คนลุ่มคีรวบไฟพี่น้องป้องปายเบิ่งนะครับ ก็ประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับ มาถึงมื้อนี้ก็เดือนกว่าๆ ประมาณนั้นครับ อายุของต้นข้าวสายพันธุ์ดอกพะยอมนะครับ ข้าวจ้าว ก็หยอดไว้เลาะข้างริมสระจั่งซี้นะครับพี่น้อง เป็นการทดลองเบิ่งข้าวนอกฤดูกาลนะครับ จากข้าวไร่สายพันธุ์ดอกพะยอมนะครับ เป็นข้าวจ้าว อาจารย์แก๊กลาวก็ลองมาทดลองหยอดไว้นะครับ เพราะว่าอาศัยน้ำอยู่ใกล้ๆ นะครับ เขาก็คือน้ำจากภายในสระอยู่ข้างบ้านนะครับพี่น้อง พอได้ชุบเลี้ยงหล่อเลี้ยงให้เขา ก็มื้อนี้คนลุ่มคีก็พาพี่พาน้องมาซอมมาเบิ่งนำกันนะครับ ก็ถือว่าได้ผลอยู่ หลังจากหยอดถิ่มไว้แล้วก็บ่ได้ใส่ใจดูแลตามที่บอกแล้วครับพี่น้อง
นี่แหละครับ เป็นทิวยาวเลย
เอาครับพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปนี้ Konluk lamchee ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปหน้าติดตามชมข้าวนอกฤดูกาลนะครับ ข้าวสายพันธุ์ดอกพะยอมนะครับ ที่ปลูกเป็นแถวไว้นี่แหละครับพี่น้องป้องปาย ตามขอบสระนี่แหละ
Konluk lamchee ก็พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับ เลาะข้างคูสระ เป็นข้าวทดลองปลูกนอกฤดูกาล และก็หลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องป้องปาย
ก่อนจากกันก็เฉกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ มีเงินมีทองใช้กันหลายๆ นะครับ กลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีครับ